อย่าเพิ่งไปหลงเชื่อโฆษณานะครับที่คิดว่าชื่อเรียกเหมือนกัน ผลงานอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะครับ อย่างคันนี้ครับ Jaecoo J6 เลือกใช้บริการโปรแกรมเซรามิกกราฟีน High Gloss นะครับต้องบอกนะครับว่าโปรแกรมเซรามิกกราฟีน High Gloss ของร้าน Autospa จะต้องขัดปรับผิวส้มเท่านั้นนะครับรถจะมีความงามเป็นพิเศษ โดดเด่นกว่ารถอื่นอย่างแน่นอน เอาไปจอดในโชว์รูมก็รับรองเลยว่าสวยโดดเด่นกว่าคันที่จอดในโชว์รูมอย่างแน่นอนครับทีนี้ครับด้วยเอกลักษณ์พิเศษของชิ้นงานรถคันนี้ทั้งหมดนะครับ โดยปกตินะครับต้องบอกว่ารถปกติทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเป็นอลูมิเนียมทั้งคันแล้วก็กันชนหน้ากันชนหลังจะเป็นไฟเบอร์นะครับแต่รุ่น J6 คันนี้แก้มข้างทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยก็เป็นไฟเบอร์นะครับทีนี้การขัดปรับผิวส้มเนี่ยช่างเราจะต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษเลยนะครับเพราะว่าการขัดอลูมิเนียมและขัดไฟเบอร์นั้นใช้วิธีการขัดที่ไม่เหมือนกันนะครับถ้าช่างไม่มีความชำนาญผมบอกเลยนะครับว่าสีพังอย่างแน่นอนนี่แหละครับผลงานของทางร้าน Autospa เพื่อนๆนะครับอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อนะครับว่าชื่อโปรแกรมเหมือนกันงานก็อาจจะเหมือนกันทีนี้ครับก่อนที่เราจะตัดสินใจทำรถทั้งทีเราจะเสียเงินแล้วควรเข้าไปดูตัวอย่างงานจริงของแต่ละที่ครับว่าให้ผลงานแตกต่างกันอย่างไรแบบไหนที่ถูกใจเราแบบนี้แหละครับคุ้มค่าของเงินที่เราเสียไปมากที่สุดครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าคันนี้มีขั้นตอนการทำงานอย่างไรทำเสร็จแล้วจะสวยงามเพียงใดไปชมกันครับ